ว่าไงคะ
เอ่อคืออ้ายบิวนี่ มีข้าวมาฝาก ให้น้องสแน็คได้ทานให้อิ่มนะครับเด้อนะ นะจ๊ะ
You are the he the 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 he the you are the เกิน who I love swing
แปลว่าหยังล่ะอันเลิกสฟิงมึงหัน
อ๋อ คุณคือผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดครับผม
อย่าให้รู้เด้อ ว่าบักใด บังอาจซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เจนุ่น จับได้นะ เตะปากหงายหลังทวนนะถ้าเบิ่ง
เจ๊
หืม
ร้านใหญ่ขนาดนี้เจ๊จัดคนเดียวทุกวันเจ๊ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
โอ้ยระดับเจ๊สบายมาก แต่ดีหน่อยที่มีสแน็คมาช่วย เบาแรงลงเป็นเยอะ
งั้นวันนี้เจ๊ก็นั่งไปเลยนะนั่งไปทั้งวันเลยเอาแบบว่า พัก ไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้เดี๋ยวทั้งหมดนี้หนูจัดการเองหนูจะจัดแบบว่า
แน่ใจ
ให้เจ๊แบบว่าไม่ต้องจัดไปอีกสิบปีเลย <laughs>
ทำให้มันได้อย่างพูด
โอเค
เจ๊
แม่นยัง
เออ
อุ้ย คือมาสะอ่อนส่งผมมึงเทนอบัน
เป็นไงเท่วะ
อืม
เนี่ยเห็นวะเจ้าเคยเห็นบ่
ยังมาไก่กูไรขี้เดียดไรส่งผมไปเอามาแต่ใส่ถามแน่
ก็ไปเสือมาตลาดก็
เสริมแล้วบ่นี่
แม่น
ว่ามันแลนลงตุ่มมา
เออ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 บักหลอดมันมาแลกคูปองน้ำจอนบ่
เออ
มันมันเฮ็ดแบบใดวะ
มึงก็บ่ถามมันสนะ
ฮะ
มึงก็บ่ถามมันสัน
มันทันเห็นมันอยู่ตั้งแต่มื้อใด
สิยากหยังก็แค่ดื่มคาราบาวแดง
อืม
แอดไลน์ไปส่งเลขใต้ฝาซ้ำนั่นกระทานรุ่นรับคู่ปองบาวชนะหนึ่งร้อยบาทได้แล้วสิยากหยัง
อ๋อ
โอ้ยกูยังยากอยู่สอกูคัก
รับคูปองหนึ่งร้อยบาทเอ้ย มันเฮ็ดง่ายปานนี้เลยบ่วะอ๋ออันนี้บ่
เออละอ่านเอา
อีอ๋ออ๋ออ๋อง่ายง่ายง่ายเออดีดีดีเอ้ยเจ้ากินข้าวไปนี่
ยังไม่หนัง
อ่ะ ข้อย ซื้อข้าวกล่อง มาฝากขอรับ
อืม มือดีขึ้นดีสิบปีซี่ศาสตร์กูบ่เคยเห็นมึงเห็นอย่างนี้เถื่อ
เออนี่ละ
เอาของมาฝาก
เออ เอาของมาฝาก
ซุมือกูเห็นแต่มาเส้น
เออนี่ก็ส่วนนี้
อันนี้ไปเส้นเขามาบ่นี่
บ่นี่ก็ส่วนนี้อย่าฟ้าวเว้าก็สิจ่ายอยู่
ว่างยากูบ่นี่
โอ้ยสิมาวางวงวางยาหยังเจ้าก็เห็นให้ข้อยเป็นคนดีจากมื้อนี้เป็นจั่งใด
โอ้ยสิมาดีหยังมาแต่ละมือมาปวนแต่กูอยู่นี่ขอบใจหลายๆสัน
เออบ่เป็นหยังดอก
ไปไปไปไสก็ไปกูยากอยู่
เอ่อน้องน้องน้องสแน็คจ๋า
ว่าไงคะ
เอ่อคืออ้ายบิวนี่ มีข้าวมาฝาก ให้น้องสแน็คได้ทานให้อิ่มนะครับเด้อนะ นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหวงามเนาะ
ดูแลเจ้าของน้ำ โอ้ย เดี๋ยวไปกันเด้อ เดี๋ยวตอนเอ่อแรงๆเดี๋ยวพี่แวะมาใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> คนจะได้มางามแต่โอ้ งามหายโพดงามงามโพดงามโพด
เจ๊
บ่เคยพอดอกแนวเนี่ย เป็นหยังอีกสูมือนี่มักแรกกูกับว่าแม่นคักล่ะ วันนี้นักกว่าอีกบัดนี้
พอดีผมมีเรื่องมาถามเจ๊หน่อย
ถามหยังกูอีก
ขอผมยืนนิ่งๆแป๊บนึงนะ พอดีว่ามันเดี๋ยวมันหลุดสไตล์เจ๊ <laughs> คือพอดีผมเห็นมันเมื่อวันอาทิตย์อะเจ๊
อืม
เคยรอดมันเอาอะไรนะ คูปองอะไรนะบาวชนะเออมาแลกมันทำไงเจ๊
บาวชนะ เอา สุก็บ่ถามมันจะมาถามกูเฮ็ดหยังมากมายหลายสาเหตุกูละเมื่อยแต่กูเว้านำบักบักแรกน่ะกูก็เมื่อยบ่แห้งแล้วมึงยังมาอีกอยู่นี่
มันคนละสายเจ๊
ก็สิยากหยัง
เจ๊ไม่เข้าใจ ใช่ไหม
กูสิบอกให้สิฟังบ่ ดื่มคาราบาว add ไลน์ส่งเลขใต้ฝาซ้ำนี่ก็ลุ้นรับคูปองบาวชนะหนึ่งร้อยบาทได้แล้ว
อ่ามันก็แค่นั้นนะเจ๊
ซะแม่นสอบกูคักม่วนนี่ เป็นง่อยบ่
สไตล์
เท่าไหร่ครับเจ๊
เอ้าพ่อหนุ่ม
ครับ
อยากได้เงินร้อยบาทฟรีๆบ่
อยากได้ครับทำไงครับเจ๊
หืมเดี๋ยวเจสิบอกมื้อนี้นะเพียง add ไลน์ส่งเลขใต้ฝาคาราบาวซ้ำนี่ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบาวชนะหนึ่งร้อยบาทสนใจบ่
สนใจครับแล้วผมต้องเอ่อไปแลกที่ที่ไหนได้ครับ
หืม ซีเจซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านถูกดีของเจ
ทุกสาขาเลยใช่ไหมครับ
ได้เบิด แมน
โอเคครับ
อุ้ยมื้อนี้มาถืกมือถืกเว้นยิบถืกขวดพร้อมเอาโทรศัพท์มานี่เจสิบอกวิธีเฮ็ดง่ายๆ
นี่ครับ
อุ้ยตั้งร้อยบาทฟรี
นี่
ใส่กดมากันน่ะ
มองนี่แม่นบ่เจ๊
อุ้ยนี่ละนี่ละอุ้ยเฮ็ดเป็นว่ะเคยเป็นบ่นี่
โอเคครับโอเค เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมสิไปแลกมาเลยอาทิตย์หน้าผมสิ
หืมดี
โอเคครับผม
เงินก็ได้ของในร้านเจก็ได้
โอเคครับ
หนึ่งร้อยบาท
โอเคครับเจ๊ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ดีดีดีโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ยกูเมื่อยนะบักอันนี้เด้ กูมาปวดแอวบ่กูถามแน่เถอะอีหยังนี่
เจ๊กินข้าวยัง
เฮ้อ
โอ้ยทำไมไม่กินนะผมซื้อมาฝาก
กูเห็นหน้ามึงกูก็บ่อยากแล้วล่ะอีหยังก็ได้
เฮ้ยเจ๊กะเพราร้านนี้อร่อยนะ แหมคนมีน้ำใจกินเถอะ ผมลืมไป ถุงนี้ ของน้อง
เอา
ของหนูจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวห่อนี้สั่งทำพิเศษเลยรู้เปล่า
พิเศษ
สำหรับคนที่พิเศษเท่านั้น
พิเศษ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทานให้อร่อยนะครับที่รัก
เอ้า
เอาบอกกันนี่
เจ๊ เพิ่งกวาด อีกแล้ว
ว่างยากูบ่นี่
เจ๊เจ๊ มาอีกแล้ว
หึ
มาหยัง
เจ้ เจ้าบ่ต้องเว้า ข้อยสิเว้าเอง
อืม
คือข้อยอะ เอาน้ำกระเจี๊ยบมาฝาก
น้ำกระเจี๊ยบ
แม่น
มันคือบ่มาพร้อมกันกับเขา
ข้อยอยากมาอีก
เปลี่ยนหอดสุดเปลี่ยนหอดทรงผม แผนหลายนะมึงนี่มาย่ำใดกูปวดหัวย่ำนั่นเลย
อันนี้ของเจ้าเด้อ
เออขอบใจ บ่ว่างยากูตัว
อ๋อ น้องสแน็คครับพอดีพี่ มีน้ำ กระเจี๊ยบมาฝากหวานๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่ทำเองกับมือเลยนะครับ
โอ้โห
อยากให้น้องสแน็ค ได้รับประทานของอร่อยอร่อยจากฝีมือพี่
จะกินให้หมดนะคะ
อ้าแปลกๆไว้บ่นี่ ว่างยากูซะเนาะ
เฮ้ย โอ้ยมัวแต่คุยโดนยิงตายเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับน้องสแน็ค
ค่ะ
โอ้ยเก็บ
เราปวดหัวน้ำม้วนนี่เว้ย
แต่ละวัน อ่ะเจ๊
กิน
ฝากกินด้วยค่ะ
กล้ากินบ่นี่
ระวังตายนะเจ๊นะ เอาอีกแล้ว จะต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ย
<coughs> โทษนะครับ
ยังเนาะบ่ อันไหนของมึงอีก
สวัสดีครับคุณเจ้ครับ
เออ
พอดีว่าซื้อน้ำกระเจี๊ยบมาฝากครับพอดีผมจะไปเรียนต่อที่เคมครับผม
เข้ม
ใช่ครับไม่ใช่เคมบริดจ์ครับเคมประกันชั้นหนึ่งครับใช่ฮะพอดีเอามาฝากครับเจ้
เอามาฝากกู
ใช่ครับ
มึงคือบ่มาพร้อมเขา
ฮะ
สุดนี่ไปได้มาแต่ไสกูว่ามิสเตอร์บีน
โอ้เจ้ผมเสียความมั่นใจนะเจ้พูดอย่างเงี้ย
สิมาเสียความมั่นใจมึงเบิ่งมึงแต่งตัวด้วยหั่นน่ะเกือบกับสุดก็บ่เข้ากันแล้ว
ขอโทษครับเจ้
โอ้ย
ถ้าเกิดอันไหนที่ผิดพลาดหรือว่าทำให้สายตาเจ้แบบรู้สึกไม่โอเคผมกราบขอโทษเจ้ด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับเจ้
อืม
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมเจตนาดีหมดครับแล้วก็
อืม
พยายามที่จะทำให้เจ้รู้สึกดีต่อผมเสมอมาครับ
บ่เคยรู้สึกดีต่อมึงเลยมึงมายามใดกูเวียนหัวตลอด กูแทบอยากจะปิดร้านรัดมึงเลย
ผมจะรับคำติชมนี้ไปเก็บ เก็บไปปรับเปลี่ยนครับผมขอบคุณมากครับเจ้
เอาไว้หั่นละ
ทานน้ำกระเจี๊ยบนะครับเจ้ครับ
เออขอบใจหลายๆ
คุณกำลังถู เสร็จง่ายไหมเนาะกว่าจะเดินได้แต่ละก้าว
น้ำกระเจี๊ยบที่ว่าหวาน ยังแพ้น้ำตาลในเลือดที่มีค่าสูงของผมครับผมผมรบกวนขอมือซ้ายได้ไหมครับ
เอา โอ้ เจอสองวันขอแต่งงานแล้วเว้ย
เปล่าครับ ผมแค่มั่นไว้ครับผมด้วยน้ำกระเจี๊ยบ
โอเคค่ะ
เป็นเกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงได้ไหมฮะ
โอ้ย พี่หนูจะทำงานค่ะ
ประทานโทษครับที่รบกวนถ้างั้นผม เสร็จธุระแล้วผมลาแล้วครับ
ค่ะ
กราบลาทั้งสองครับผม
แม่นลี่ล่ะ ไปไสก็ไปหั่นน่ะ ไปโค้งไปเข้มหยังก็ฟ้าวไป ร้านกูเลยน้องกูเลยกวดบ่แล้วเทื่อเฮือนน่ะ
ไม่สะอาดสักทีเลยเจ๊
เจ๊ครับผมลืมอย่างหนึ่งครับผม
แม่นหยังอีกวะนี่
โอ้ย
ผมเตรียมบทกลอนหนึ่งมาฝากครับ
เป็นตาได้แล้วง่ายบ่เนาะบักอันนี้
พอดีเป็นคนมีการศึกษาครับก็เลยแบบ
เออเอาเอาเร็วๆเร็วๆเร็ว
ครับผม You are the he the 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 he the you are the เกิน who I love swing
แปลว่าหยังล่ะอันเลิกสฟิงมึงหั่น
อ๋อคุณคือผู้หญิงที่ผม รักมากที่สุดครับผม
โอ้ยสะอ่อนฝรั่งใหญ่เด้
เก็บไว้อ่านก่อนนอนครับ
กูก็ว่าฝรั่งเศสบ่ได้แท้มันเศษฝรั่ง
เจ๊ เรียนกรุงเทพมามันมันไม่ได้พูดอย่างนี้นะเจ๊
ตามภาษามันล่ะ
โอ้
เบิ่งมันนี่
ก็ถือกินพี่บ้าวะ
มาหยังบัดนี้
อ๋อแล้วนี่
เอาเขามาฝากแม่นบ่
อ๋อ แม่นแล้วครับ
น้ำกระเจี๊ยบน้ำบ่
เอา แม่นครับ เจขึ้นโลครับว่าผมเสียวมาฝาก
สิบ่ฮู้จังได๋เบิ่งติล่ะนี่เต็มอยู่นี่ ยังบ่มีไผกล้ากินอยู่นี่ ยังอีก
อย่าให้รู้เด้อ ว่าบักใด บังอาจซื้อเขาซื้อน้ำมาให้เจนุ่น จับได้นะ เตะปากหงายหลังทวนนะเถอะเบิ้ง อ่ะ นี่ครับ
มียาพิษป่ะเนี่ย
บ่มีครับมีแต่หัวใจ
ขอบใจหลาย
ขอบคุณครับ
เต็มอยู่บ้านนี่
ครับ อ๋อ
ถือกระตาไปเอาเงินมาอยู่บ่
แบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยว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 เอาไปเป็นแพ็คนั่นใช้เงินเอามาจ่ายซะก่อนเบิร์ดปีซี่สัตว์ เขาน้ำบ่เคยมาส่ง
เอานี่
มือนี่ก็เอามาเอามาแล้วเงินบ่จ่ายเอาของไปอีกมันซ้ำเก่าได้นี่เอามานี่ บ่รู้เรื่องรู้เล่ามาบ่ถือเงินมาจากบาท สองสี่หกแปดสิบสิบขวดเทื่อก่อนสองขวดเงินกับบ่จ่าย
บัญชีเดิมครับ
บักรอด
ครับที่รัก
มือไหนสิจ่าย บักรอด ไอ้บักอดี กูสูนแต่ว่า เขาหน้ามันก็เต็มอยู่บ้านนี่ไผสิกินหมากูยังบ่มี
ของหลายมากเลย
โอ้ยกินหอดแบบนี้
ยินดีด้วยสำ
ป๋าสบายดีไหมคะ
สบายดีอยู่คือกัน
หนูหลักขึ้นหอดบักคากแล้วบ่มาหาหนู
ไหนเห็นบอกว่าน้องน้องสิมาซอยเฮ็ดงาน
อ๋อน้องไปเก็บของอยู่บ้านจ้า
เก็บของอยู่มา
แมน
สิตีงูมันต้องตีให้ตายเพี้ยน
นี่ของกู
โอ้ยคือเด็กไม่งามแต่ว่า
กูทุบหัวเราดีกว่านั่น
เอาเลยเอา